ขอต้อนรับพี่น้องเข้าฟังคำพยานชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตเป็นข่าวดีเพราะว่าพระเจ้าทำการดีในด้านต่างๆให้แก่ลูกของพระองค์ในโลกนี้ข่าวดีด้านการรักษาโรคด้านการเงินด้านชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัวการรับใช้โอ้ยอดเยี่ยมเราไม่อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้นหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ10ถึง11บอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเรา อำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่ได้กล่าวโทษก็คือมารซาตานพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วเขาก็คือคริสเตียนเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราชนะงานของมารซาตานในชีวิตของเราและในบ้านของเราและในคริสตจักรของเราโดยการ แบ่งปันคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรพระเจ้ามีฤทธิเดชอย่างไรพระเยซูทำอะไรให้แก่เราคำพยานเหล่านี้จะทำให้เราชนะงานของมารซาตานได้สำหรับผมเองผมฟังคำพยานมากมายจากคริสตจักรต่างๆยอมรับจริงๆนะครับตั้งแต่ฟังคำพยานเหล่านี้ความเชื่อผมสูงขึ้นเวลาผมเจอปัญหาผมรู้เลยถ้าพระเจ้าทำให้กับคนนั้นได้ตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็ทำหลังสิ่งนั้นให้กับผมได้แก่ลูกแกะที่ผมดูแลได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอยากให้พี่น้องฟังคำพยานดีๆนะครับและฟังเยอะๆมากๆเพราะเป็นข่าวดีทำให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมีชัยชนะมากขึ้นด้วยขอบคุณนะครับเชิญฟังคำพยานได้ครับ
ทีนี้ก็ข้าพเจ้าก็อยู่ที่พิปูน วันหนึ่งข้าพเจ้าเที่ยวหาโบสถ์ ว่าอยู่ไหน ก็เดินหาหาหาจนเจอพอมาถึงที่โบสถ์ พระเจ้าแตะต้องข้าพเจ้าตลอด เมื่อก่อนนู้นแฟนก็ดุมาก แต่ตอนนี้แฟนก็ไม่ดุไปไหนก็ได้เมื่อก่อนไปไหนไม่ได้
ว้าว
แล้วแฟนก็ไม่สูบยาด้วย เหล้าก็ไม่กิน
เมนขอบคุณพระเจา
ต้องขอบ้คุณเขาบอกว่าเขาสูบมานานแล้ว ทีนี้ข้าพเจ้าก็ไม่พูด วันหนึ่งเขาก็ทิ้งหายไปเลย
ทิ้งทิ้ง
ขอบคุณพระเจ้า ก็วันหนึ่งข้าพเจ้ามาโบสถ์ ฉันก็ไปชวนเขามาเองขอบคุณพระเจ้าจ้า
ว้าว
ขอบคุณพระเจ้าจ้า
ว้าวขอบคุณพระเจ้า
วันนี้พี่ต้องไปประชุมที่ทุ่งสงนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยก็ต้องขับรถจากทุ่งสงกลับมาพิปูน มันก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ทีเนี้ย เมื่อวันเสาร์ตอนเย็น พอดีก็จะมาตรวจศูนย์ AP Honda ต้องอยู่ที่ร้านด้วย แล้วก็ทีนี้พอปรากฏว่า ไม่ต้องไปค่ะหัวหน้าบอกว่ายกเลิกการประชุมค่ะ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้า
ก็สาเหตุของการยกเลิกนี้ก็คือแม่ของหัวหน้าเขาเข้าโรงพยาบาลกับทันหันนะคะพระเจ้าจัด
ฉันจะมาที่นี่
ใช่
มาที่นี่
พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างเลยก็เลยข้าพเจ้าก็ได้มาที่นี่ตอนแรกก็หนักใจมากเพราะว่าปีหนึ่ง
แต่เตรียมให้มาที่นี่
เขาไม่ให้ขาดเลยอะค่ะเขาต้องให้เราไปสรุปผลการขายยอดขายนี่แหละค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าก็คือพระเจ้าอยู่ด้วยจริงๆ
ป้าถืออะไรคะ
เจอเอื้อมเจอเอื้อมนามสกุลไกลแก้ว
เอื้อมขายแก้ว ตอนแรกป้าพื้นนะป้าเสียงในหู้มีเสียงดังใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงดัง
ได้ยินเสียงดังตอนนี้ได้ยินชัดยังคะ
อ๋อไอ้นี่หูไม่อือแต่ว่าไม่ได้ไม่ดัง ไม่อือ
นึกได้ยินเสียงชัดยังคะ
นู้แต่ว่านอนรับพอรู้สึกตึงไงอือ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ตึงไอ้ตกใจตัวเอง
ป้าตอนนี้ป้าได้ยินหรือยังป้าได้ยินยังได้ยินหรือยังตอนนี้
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อได้ยิน
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าได้ยินแล้ว
อ๋อได้ยินแล้ว
ขอบคุณพระเจ้า
เป็นแบบนี้นานหรือยังอ่ะ
ได้ยินแล้ว
เป็นแบบนี้นานหรือยังที่ไม่ได้ยินอ่ะ
ก้อนกระพูดคนนี้ไม่ได้ยินตรงมันเพี้ยนไม่ดูไปโอ้น้อยตึงนี่นี่
นานหรือยังเป็นนานหรือยัง
ไอ้นี่มันได้มาตรงๆเลยว่าก็ว่าได้ยินเด้อก็ได้ยิน จึงไม่ต้องหา
อ๋อ อ๋อ
ไม่หาแล้ว
ไม่ต้องหาแล้ว
ได้ยินแล้วขอบคุณพระเจ้า
ให้โอ้ได้ยินก็คุณพระเจ้าจริงๆ
นี่ปัก
คุณยายเป็นไม่ได้ยินมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อไม่ได้ยินมาตั้ง ปี2 ปีแล้วนี่
อ๋อปี2
2 ปีแล้ว2 ปีแล้วไม่ได้ยิน
อ๋อตอนนี้ให้แล้ว
มันอือเพราะว่ารับสักเตือนตึงนี่นั่งก็รู้ตึงดังอือตึงตกใจตัวเองที่คลาดนั่นน่ะปันคือเร็ว
แต่ตอนนี้ให้แล้ว
ก็คุณพระเจ้ามา รักพระเจ้าเชื่อพระเจ้าวางใจพระเจ้า
ครับ
น้องหนึ่งนะคะเขาแบบหูไม่ได้ยิน คือทีแรกอะหูฝั่งเนี้ยค่ะไม่ได้ยินแต่ฝั่งเนี้ยก็ไม่ได้ยินเหมือนกันพออาจารย์วางมือเสร็จอะหูข้างเนี้ยได้ยิน ค่ะหูเขาได้ยินขึ้นใช่ไหม
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซูพูดขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู
พระเยซู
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 เยซู
เยซู
โอ้
เยซู
เยซู
พระโ
อ่า ชื่ออะไรนะครับ
อุทัยวันภักดีจ้ะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันมือก็ขึ้นไปเองนะอาจารย์แต่ใจมันอยู่ในพระเจ้าแต่มือมันก็ขึ้นไปเอง
รำเป็นโนราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็มันเป็นโนรามันตั้งนานแล้วเป็นมาส่งด้วยเมื่อก่อนนะ
เป็นคนทรงโนรา
จ้า
แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะ
พอพระเจ้ามาแตะต้องใจก็ อาการดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นใจก็โล่งไป จ้า
ครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้า
มือก็หยุดลำ
ใช่
มือโนราหยุดลำ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้าจ้า
น้องเลยชื่ออะไร
เป็นโรคลมชักค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาประมาณ10 ปีค่ะ
10 ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้พออาจารย์วางมือแล้วพระเจ้าเข้ามารักษายังไงบ้าง
พอ พระเจ้ามารักษาเขาก็ หวัง
โล่ง
ไอ เป็นไอโรคลมชักค่ะ
ไอออกมาเป็นเลือดใช่ไหม
มันอะไรกับอะไรไอ้นี่ไม่ตัวไม่ใจเป็นเลือด มันก็เป็นไอ้ น้ำลายเหมือนกันแต่ว่าตัวมันกินได้ไม่ได้
ที่ผ่านมาก็ทานอะไรไม่ค่อยได้
กินได้น้อยๆค่ะ
แล้วรู้สึกโล่งขึ้นเมื่ออาจารย์วางมือใช่ไหม
ค่ะค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงคือรู้สึกว่าหาย
ปวดหัว
เมื่อกี้ปวด
หนักหนัก
หนักหัวตอนนี้โล่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อหนัก
ค่ะ
ไอออกมาแล้วเป็นยังไง
มันไอแบบมันคิดเป็น ข้าว
ขาว
ค่ะ
ออกมาเป็นเลือดด้วย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
คือป้ารัตนะคะ ป้ารัตก็มารับไฟวันนี้เป็นวันแรกนะคะป้าเป็นคนหนึ่งที่โดนทำของใส่ทำให้ป้าเดินไม่ได้นะคะเดินเข่าจะงอแล้วก็ปากก็จะเบี้ยวๆพูดได้ลำบาก แล้วก็ตาก็จะค้างๆนะคะแต่วันนี้ป้าปากเข้ามาได้รูปเป็นค่อนข้างปกติเลยอะ จากตอนแรกปากจะไม่มันเบี้ยวๆนะคะก็ดูใช่กระพริบตาให้ดูด้วย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ว่าแล้วก็ ป้ารู้สึกโล่งค่ะหลังจากที่อาจารย์วางมือนะคะได้ไอออกไปไอก็จะเป็นออกเหมือนสีเลือดๆหน่อย นะคะ ป้าขอบคุณพระเยซู หมองกลอง
พระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ค่ะขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนหรือคำพยานจนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องมากและอยากให้พี่น้องบางท่านที่ฟังคำสอนเนี่ยหรือคำพยานเนี่ยที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า มาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องยอมรับว่าตัวเองเคยทำบาปแล้วก็เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบความบาปนำเราไปสู่ความตายความหายนะความเจ็บป่วยและเราไม่ได้ไปสวรรค์แต่พระเจ้ารักเราพระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระเจ้าส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เพื่อรับความบาปคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนและสิ่งไม่ดีบนตัวของพระองค์พระองค์ถึงต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและหลั่งพระโลหิตและพระองค์หยิบยื่นพระพรชัยชนะและชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราในหนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10พระเยซูบอกว่าขโมยนั้นก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องกลับใจจากความบาป มนุษย์เป็นคนบาป และต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ลูกเชื่อว่า พระเยซู ทรงเป็น พระบุตรของพระเจ้า ทรงสิ้นพระชน หลั่งพระโลหิต บนไม้กางเขน เพื่อ เอาความบาป คำสาปแช่ง โรคภัยไข้เจ็บ ความล้มเหลว และสิ่งไม่ดีออกจากลูกไป และพระองค์ประทาน พระพร ความรอดชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ขอพระองค์เป็นพระเจ้าของลูก ลูกจะเดินกับพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ไปคริสตจักรรับใช้ เดินกับพระวิญญาณของพระองค์เจ้า ลูกเชื่อในพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน สรรเสริญพระเจ้ายินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะได้พบกับผมกับอาจารย์ดาสักวันหนึ่ง ในงานฟื้นฟูเข้ามาฟังคำสอนเพิ่มขึ้นนะครับเลี้ยงจิตวิญญาณของท่านด้วยคำสอนมากมายเพื่อท่านจะได้เติบโตเป็นผู้ที่ใช้การได้และเป็นผู้ที่เกิดผลเป็นพระพรแก่คนมากมายและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอบพระคุณมากครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับสวัสดีครับ